เฮ็ดหยังกินน้อค่ะน้อมื้อนี้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อมื้อนี้สิอ่อมไก่
โอ้
เอาเครื่องลงเรียบร้อยแล้วล่ะนี่อ่อมไก่
มีหยังแหน่น้อค่ะเครื่อง
เครื่องลงแล้ว เครื่องก็มีหอมแดง ตะไคร้ เกลือพริกครับอืมเอาลงเรียบร้อยแล้วนี่เออเออ
อ๋อเป็นตาแซ่บตัวล่ะ อืมไก่ก็ไก่บ้านบ่ค่ะนี่
อืมไก่บ้าน
โอ้ไก่บ้านเป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะ
อืมไก่บ้านเลยไก่บ้านเออไก่บ้าน
โอ้ไก่บ้านเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
มีไก่บ้าน มี ผักกะแยง มีหอมสด แต่ว่าผู้ลางคนเขาก็ใส่ผักอีตู่ แต่ว่าเราเพิ่นมักผักกะแยงเราก็เลยใส่ผักกะแยงเออ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดอกแค แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็ ข้าวเบื่อครับ
โอ้ค่ะค่ะ
นี่เขาเอิ้นอ่อม
ค่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บค่ะเป็นตาแซ่บ
ครับผม เออเป็นตาแซ่บเออ
โอ้เมนูมื้อนี้
บัดนี้พอน้ำเดือดเอาไก่ลงก่อนบัดนี้เอาไก่ลงน้ำมันเดือดเลยล่ะพี่น้องเอ้ยไก่ลงบัดนี้เออเอาไก่ลงบัดนี้
มีไก่บ้าน ค่ะ ค่ะ
ไก่ลงไปให้มันเดือดๆพุ่นน่ะพี่น้องบัดนี้ก็จั่งสิ
อ๋อเพิ่นก็จะฝาปิดไว้บัดนี้
เออเอาฝาปิดไว้ก็มันเดือดๆแล้วก็จั่งสิมาปรุงเครื่อง
ปิดไว้ก่อน
อีกเทื่อหนึ่ง จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะจั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะเออน้องเอ้ยล้นเติบไปเด้อเออบัดนี้สิมาเบิ่งได้บัดนี้ว่าเปื่อยบ่เออพอใส่แล้ว
ว่า โอ้เขากินหอมแล้วตัวละค่ะ
ล้นเติบแล้ว ล้นเติบไปเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อสิมาใส่พวกผักเด้อบัดนี้เด้อ
เขากินหอมห่วย
อืม
เขากินหอมแล้วมันเป็นแนวไก่บ้านเนาะมันก็หอม ใส่เข้าไปแย่ง
อึบจั่งซี้ นี่พี่น้องเอ้ยดอกแค ดอกแค ยอดลงแหน่หน่อยหนึ่งแล้วก็ถั่วฝักยาว อืม เพราะว่าไก่บ้านเอาลงด้วยล้นเติบแล้วอืมเอาถั่วลงก่อนเพราะว่าถั่วมัน
นี่แข็งน้อยหนึง
เออมันจะแข็งถั่วกับพวกอันนี้มันแข็งหน่อยหนึ่งเอาลงก่อน จักคราวหนึ่ง มันก็ปล่อยลงไปจักคราวก็สิเอาใส่เด้อพี่น้องบัดนี้เอาใส่เบิดเลยแล้วบัดนี้เออ เอา เอาเออ ใส่จักหน่อย เออ สิได้เฮ็ดทีเดียวน่ะมันจั่งบ่ได้ เป็นขยักขย่อนมันจั่งได้ต่อเนื่อง ดอกแคงามๆเลยหลังสวน อืม
โอ้ดอกแคกับสวนหลังบ้านยังมีเหลือหลายอยู่ตัวนี้
แค่สวนหลังบ้าน
เขาก็แย่งก็เก็บมาจากหลังบ้าน
อืม
เขาก็แย่งก็เก็บมาจากหลังบ้านสวนสวน เขากินหอมเลยเด้ค่ะ ใส่ข้าวเบือ
อืม เพราะว่ามันใส่ปรุงยังบ่ทันแล้วนี่นะเพราะว่าดอกแคบ่ทันยุบอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะจังมาต่ออีกนิดนึงเออ ว่าอันมันยุบลงแล้วบ่อืมผักผักยุบหรือยังเออ
โอ้เป็นตาแซ่บตัวละค่ะนั่น
โอ้มันจะแซ่บหลายไก่ไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้ออ่อมดอกแคนี่อืม บัดนี้ก็สิได้มาปรุงเครื่องเลย
ปรุง ปรุงเครื่องใส่หยังแหน่เนาะค่ะเนาะบัดนี้
เออ เริ่มต้นใส่อัน ข้าวเบื่อก่อนพี่น้องเพราะว่าข้าวเบื่อนี่ใส่แล้วต้องคนซะก่อนเพราะว่าถ้าบ่คนมันเป็นมันสิเป็นก้อนนั่นนะเออคนซะก่อนเออใส่เข้าไปแล้วคนคนโดนเติบถ้าเราบ่คนแล้วข้าวเบื่อมันสิจับกันเป็นก้อน
ค่ะ โอ้
อืม
โอ้เธอกลิ่นหอมแล้วตัวละค่ะ
หอมหอม
หอม
แต่ก็คนซะก่อน
หอมค่ะหอม
บ่คนบ่ได้บ่คนข้าวเบื่อมันเป็นก้อนนะพี่น้องอืม มาบัดนี้ชูรสมา
หอมหอม
ชูรสหน่อยหนึ่ง ชูรสกับอายิโนโมโตะเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่หลายใส่พอดีพองาม น้ำปลา เติมน้ำปลา เออปัญหามันบ่นัวเราก็ยังค่อยเติมเอาอีกพี่น้องเด้อเออ น้ำปลา น้ำปลาแล้วก็บัดนี้ก็ตัวนี้ขาดบ่ได้ครับแนวแซ่บ
โอ้ปลาแดกหวานเฮาเนาะค่ะเนาะโอ้หอมตัวละต้มปลาแดก
อืมปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะต้มนี่ล่ะ
หอมดี
บ่ใส่หลายดอกใส่ส่ำนี้เองเออ คนอยู่ก่อน
ค่ะ
ข้าวเบื่อมันสิติด ข้าวเบื่อมันสิติดจูด
อืมหอมหอม
เกลือเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง อืมบ่ใส่หลายเกลือหน่อยหนึ่ง ว่ามันเป็นอันคลุกรสสุชาติ โอ้ยหอมมันห่วยเลยบัดนี้ อืมมันจะแซ่บคักหลาย เหลือดอกสุดท้ายเลยบัดนี้พี่น้องอืม
ใส่ผักกะแยงบ่ค่ะ
ใส่ผักกะแยงคือจบเลยดอกสุดท้าย
อ๋อเอาโซ่โซ่เนี่ยค่ะโซ่ผักกะแยงเนี่ย
เออผักกะแยงใส่
โอ้งามงามผักกะแยงปลูกเองหลังบ้านค่ะ
งามเออ แยงอยู่หลังบ้านใส่
ผักกะแยงเพิ่นปลูกอยู่หลังบ้านงามงาม
เออ ใส่ผักกะแยงจักหน่อยก็บัดนี้ก็ปล่อยให้มันสุกจักหน่อยก็สิเอาไปกินให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่หน้าบ้าน เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้อีสาน พากินพาแซ่บอืม มันหันออมอันไก่อยู่หลังบ้านบัดนี้สุกสิเอามากินให้พี่ให้น้องเบิ่งอืม เด้อบัดนี้เด้อมากินนำกันเด้อสุผู้สุคนลูกหลานก็ดีมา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 กินนำกันอ่อมไก่ได้นี่อืมอืมอ่อมไก่มันตะแล้วเฮ็ดจากหลังบ้านมื้อหั่น อืม อ่อมไก่ อ่อมใส่ไก่อ่อมไก่ใส่ดอกแค อ่อมไก่ใส่ดอกแค อืม แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บๆอ่อมไก่ใส่ดอกแค อืม มะเขือก็มีเด้อพี่น้องเด้อมะเขือ อันนี้ มะระขี้นกบ้านเรา ผู้ใดมักก็กินแกล้มก็แซ่บครับมะระขี้นก กินกับอ่อม แซ่บบ่ค่อย อ่อมไก่ใส่ ดอกแคอ่อมไก่บ้าน มันร้อนอยู่พี่น้อง <coughs> สมอก็มีสมอน้อยมันจะเป็น ครับอ่อมไก่ บ่ได้ใส่น้ำหลาย น้ำพอจุ เขาเอิ้นอ่อมไก่ ถ้าใส่น้ำหลายมันเป็นต้มยำ อืม ลืมกินไข่ลูกเด้อพี่น้องเอ้ยอืม ไข่ลูกอันปิ้ง เฮามันเป็นลูกเล็กน้อยนะเฮาบ่กล้ากิน แต่ว่าเฮามาปิ้ง หอมแซ่บ โอ้ยมีแต่กินกับกินเด้อพี่น้อง กินจนเพลินเลยเช้านี้ <laughs> จักสิว่าอิหยัง <laughs> ตักกับข้าวใส่อย่างเดียว ไข่ลูก แซ่บ เขาแก้วแล้วเขาไปปีกหน่อยหอม จะหอมกว่ากัน หอมกว่าเขากินแบบหนึ่งเอา ใส่คำใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะไม่ต้องเป็นตาแซ่บ <coughs> อืมตำกวน ร่างกินยังแสบพี่น้อง <laughs> บ่าบ่เบากินเอากินเอา อืม โอ้ยแสบหลาย อ่อมไก่ เขือนี่ก็แซ่บเลย ตำแจ่วแซ่บเขืออยู่ดี อืม อืมมันอ่อนเลยนอนแซ่บ อืม โอ้ยข้าวเบิดจานบักใหญ่ แซ่บหลาย อืม บัดนี้ก็ขอจบเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยอืม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ เยี่ยม